ห้าฟุตแล้ว
โตขึ้นอนาคตอยากเป็นอะไรคะ
อยากเป็นนักบินอวกาศครับ
ครูว่าเด็กชายตุ่นเนี่ยเขามีพฤติกรรมแปลกที่อาจจะส่งผลต่อสังคมและเพื่อนๆค่ะ เวลาพักเนี่ย เด็กคนอื่นๆเขาไปเล่นกัน แต่น้องเขาเนี่ยชอบแยกตัวออกไปเล่นขุดอะไรอยู่คนเดียวที่หลังโรงเรียน หรือเวลาเรียนศิลปะเนี่ยน้องเขาก็จะชอบวาดรูปอะไรก็ไม่รู้กับตัวเลขที่มันเต็มไปหมด ครูเองก็ไม่เข้าใจค่ะ แล้วหลังๆมาเนี่ยผู้ปกครองท่านอื่นเนี่ยเริ่มบอกแล้วว่าลูกของเขาเนี่ยมีพฤติกรรมที่แปลกๆไป แล้วก็เด็กหลายๆคนเนี่ยเริ่มเปลี่ยนไป งานที่ครูให้โจทย์ไปเริ่มไม่เป็นอย่างที่เคยเป็นค่ะ ดูนั่นสิคะ เขาไปที่หลังโรงเรียนอีกแล้ว ครูห้ามยังไงก็ไม่ฟัง นี่พอได้แล้วนะ อยากเป็นนักบินอวกาศไม่ใช่เหรอ เลิกเล่น แล้วมาตั้งใจอ่านหนังสือดีกว่าไหม
อ่ะ แบบที่อยากได้เลย โจทย์และคำตอบที่ครูอยากได้อะครับ ที่มันควรจะเป็นนะครับ มันเป็นยังไงล่ะครับ มันคือคำตอบ ที่ครูอยากจะฟัง หรือเป็นของน้องจริงๆ นอกจากที่ครูห้ามอะครับ ครูเคยถามน้องไหมว่าน้องกำลังทำอะไร แล้วทำไปทำไม
ผมเชื่อว่าอนาคตอยู่ข้างใต้นั้น ผมยังไม่รู้จักอดีตเลย แล้วผมจะไปเข้าใจอนาคตได้ยังไง มีแต่คนที่อยู่กับที่เท่านั้นแหละ ที่คิดว่าการไม่ก้าวไปไหนเลย คือการปล่อยให้ช่วงเวลาค่อยๆผ่านไป ทำให้เรากลายเป็นอดีตขึ้นไปทุกๆวัน เราอยู่ที่เดิมกันมานานแค่ไหนแล้ว ครูรู้จักโคราชสุปดีไปครับ มันคือโครงการของโซเวียตที่ขุดลงไปใต้พื้นดินเพื่อทะลุไปอีกฝั่งของโลก ยังไม่มีใครเคยทำได้เลย ผมไม่ได้ทำมันให้สำเร็จหรอกครับ ผมแค่ทดลองว่าเขารู้สึกยังไงที่ได้ลงมือทำมัน และเรียนรู้อะไรจากมัน โซเวียตทำสิ่งนี้ สิบเก้า ปี เพื่อขุดลงไปแค่ สิบสอง กิโลเมตรเท่านั้น ผมขุดแค่ ห้า ฟุต ผมก็รู้สึกว่ายากแล้ว แต่ผมได้เรียนรู้อะไรมากกว่าความสำเร็จ เพราะสิ่งที่น่าสนใจของการทะลุไปอีกฝั่งของโลกคืออะไรรู้ไหมครับ เราไม่ได้เหนื่อยที่สุดที่ต้องขุดลงไป แต่เมื่อถึงแกนกลางของโลกแล้ว เราก็ต้องออกแรงปีนต้านแรงโน้มถ่วงขึ้นไปอีกฝั่งต่างหาก เพราะงั้นครูเข้าใจผิดแล้วครับ ทุกวันนี้ผมไม่ได้กำลังถอยหลังขุดลงไป แต่ผมกำลังปีนขึ้นไปอีกฝั่งหนึ่งของโลกต่างหาก หมดเวลาที่เราต้องมัวท่องจำอะไรเดิมๆ เราทะลุไปอีกฝั่งของโลกยังไม่ได้ แต่เรารู้ว่าเราไม่จำเป็นต้องหาทางออกด้วยการอ้อมโลกอีกต่อไปแล้ว กับทุกๆเรื่องในชีวิต และสิ่งที่ผมทำนั่นแหละคือการเรียนรู้ วิธีคิด สิ่งที่หนังสือสอนและพาเราไปอวกาศไม่ได้
และนี่แหละครับ คือนักสร้างอนาคต แล้วก็เป็นนักสร้างคน ที่เราเรียกกันว่า นวัตกร หรือ Innovator